สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เราก็มาชมบรรยากาศในการเสียบยางนะคะ เสียบยางตอนะคะ ที่เราติดตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เราเสียบมาแล้วนะคะ ทุกคนก็เริ่มงอกแล้วนะคะ อ่า วันนี้นะคะเราก็จะมาเสียบอีกนะคะ ทุกคน อ่า นี่ก็จะเสียบให้เต็มนี่เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ยางที่เราแช่แล้วนะคะ ยางที่เราแช่แล้วนะคะ แช่ยาลานะคะ เชื้อรานะคะ อันนี้ก็ขอแนะนำนะคะ ถ้าใครสงสัยนะคะ มีเพื่อนๆสงสัยว่าแช่ยาลาอะไรนะคะ ก็ต้องขอบอกว่า อ่า เราหาซื้อได้ตามที่ร้านเกษตรทั่วๆไปนะคะ ยาลาบอกเขานะคะ ยาเชื้อรานะคะ เราก็เอามาแช่นะคะ อ่า ก็คือการป้องป้องกันใน อ่า ขั้นแรกของเราในการเสียบนะคะ ทุกคน อืม อ่า มีเพื่อนนะคะ บอกว่าเสียบไปตั้งสิบกว่าวันแล้วนะคะ หรือ อ่า หลายวันแล้ว แต่ก็ไม่ไม่มีวี่แววของการงอกออกมาเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องขอบอกว่ามันขึ้นอยู่กับ อ่า แผ่นตายางของเราด้วยนะคะ ทุกคน แผ่นตายางที่เราติดตาด้วยนะคะ จะต้องมีเม็ดข้าวสารที่สมบูรณ์นะคะ เขาถึงจะงอกออกมานะคะ อันนี้ยังไม่ถึงสิบวันนะคะ ทุกคน งอกออกมาประมาณนี้แล้ว ค่ะ อันนี้ อ่า เราอาจจะใช้วิธีการหนึ่งก็คือนะคะ ผสมกับเชื้อราอะไรงี้นะคะ เพื่อไม่ให้รามันเกิดอะไรงี้ก็ได้นะคะ ทุกคน อืม นี่นะคะ ทุกคน เราก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ ที่งอกออกมาแล้วนะคะ ทุกคน นี่คือ สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ อ่า อยากจะบอกว่า สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ เป็นยางที่ อ่า ตายยากมากนะคะ ทุกคน ตายยากมากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าติดตานะคะ จากคนที่ฝีมือไม่ดีนะคะ ก็ยัง อ่า ไม่ค่อยตายด้วยนะคะ อันนี้ก็แบบ อ่า น่าทึ่งมากนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ อ่า เรากำลังเสียบอีกนะคะ วันนี้กำลังเสียบอีกเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็ปล่อยน้ำเพื่อให้น้ำชุ่มถุงนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดแชร์นะคะ กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ เอามาฝากเทคนิคต่างๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะค่ะ ใครมีอะไรสงสัยนะคะ ก็ถามมาได้นะคะ ถ้าเจ๊ชงรู้นะคะ ก็จะ อ่าบอกกับทุกคนนะคะ ถึงเทคนิคต่างๆนะคะ ถ้าไม่รู้ก็จะลองถามคนที่รู้กว่านะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีเทคนิคอะไรดีๆนะคะ ก็อย่าลืมบอกเจ๊ชงบ้างนะคะ เพราะว่าเจ๊ชงเองนะคะ ก็ยังไม่รู้ไปหมดทุกอย่างเนาะต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายวันนี้ ก็ลากันด้วยภาพบรรยากาศนะคะ ของน้ำ แบบนี้นะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า